สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาปั่นดินเด้อครับ นี่ไอ้หนูนี่ไอ้อุ้ยนั่งอยู่นี่ อันนี้คุณพ่อนะครับ
ลูกยางออกไปลูก
คุณพ่อทำอันนี้ครับ นี่ พ่อทำเขาอยู่ ไปเบิ่งไอ้หนูกันเถอะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งรถอีแตก ใส่รถอีแตกเทศเด้อครับพี่น้อง <coughs> นี่รถปั่น นี่เครื่องปั่น อันนี้รถอีแตก นี่ดิน อันนี้ดินเดี๋ยวเขาเอาไว้ปั่น เอาไว้ไป ดินเอาไว้ปั่นบักหลาย นี่ อันนั้นกับบ้านน้องพิม กับไอ้อุ้ย อ่าเขา นี่กับ นี่ค่ะ เบิ้งเครื่องปั่น แล้วเบิ้งเบิ้งไม่เขียวแล้วปั่นแล้วเบิ้ง บ่ยันปั่นมือไหวเว้ย บ่ต้องห่อนเอาพี่น้องใช้เครื่องปั่นเลย เบิ่งเบิ่ง อันนี้มันสามนาทีอันนี้หนึ่งนาทีแล้ว เครื่องปั่นอ่ะดังหนี แล้วเบิ่งแม่เจ็ดนาทีครับ ขอด้วยครับ สองนาทีแล้ว แม่สองนาทีแล้ว
ลูกไปยืนอยู่ตรงนั้นละฮะแล้วทรายมาพูนไปยืนอยู่พุ่นก่อน
อืม ครับอืม เบิ่งคุณพ่อ จะเบิ่งเขา เบิ่ง ได้กี่อันแล้วบักหลายแป๊บเดียว เพิ่งเฮ็ดเด้อพี่น้องนี่เพิ่งเฮ็ด แล้วเพิ่งมาด้วย บ๊ายบายพี่น้อง สามนาทีกันล่ะ มาเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง พ่อ เอามาทีละสามเลยว่ะ ทางอื่น คุณพ่อ นี่ สวยบอบ๊ายบายแค่นี้แหละ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ บ๊ายบายบนท้องฟ้า บ๊ายบาย